สวีดัสสวัสดี เฮ้ย ไม่ใช่วันนี้ผมไม่ได้มาแรปนะฮะ วันนี้ก็เป็นการสอนธรรมดาแต่ก็ได้ความรู้เก็บเล็กๆน้อยๆอยู่ดีนะฮะ วันนี้ก็จะเป็น Mamudoo Cuckoo episode ห้าแล้วนะครับผม พร้อมกันแล้วนะครับ ไปเริ่มกันเลยคำว่า found กับ founded หลายคนก็จะเข้าใจผิดเวลาเจอในข้อสอบว่า เฮ้ยคำว่า found เนี่ยมันเป็นช่องสองของคำว่า find หรือเปล่า ซึ่งตามจริงเนี่ยไม่ใช่นะฮะ found มันมีได้สองความหมาย อันแรกก็คือมันจะเป็นกริยาช่องที่ สอง กับช่องที่ สาม ของคำว่า find แต่คำว่า found เนี่ยมันยังมีความหมายอื่นอีกด้วย มันไม่ได้แปลว่าพบนะครับ มันแปลว่าสถาปนาก่อสร้างหรือเริ่มต้นธุรกงธุรกิจอะไรประมาณเนี่ยครับ
The company was founded in nineteen ninety-six.
ต่อไปก็จะเป็นคำว่า hard กับ hardly นะครับ คือคำว่า hard อ่ะ มันจะไปได้ทั้ง adjective กับ adverb ก็ได้ hard มันแปลได้หลายความหมาย มันจะแปลว่า ยาก จะแปลว่า แข็งแรง หรือจะแปลว่าทำงานหนักหรือเรียนหนักก็ได้นะครับผม อย่างเช่นคำว่า work hard หรือ study hard ส่วนคำว่า hardly หลาย ๆ คนเข้าใจผิดว่า เฮ้ย มันแปล มันเป็น adverb ของ hard หรือเปล่า ที่แปลว่าอย่างยาก ซึ่งไม่ใช่เลยฮะ มันแปลคนละความหมายกันเลยทีเดียว hardly ที่นี้จะหมายถึงนาน ๆ ครั้งหรือว่าแทบจะไม่ อย่างเช่น
We hardly drink coffee.
และคู่ต่อไปเรามาดูคำว่า quite กับ quiet กันดีกว่า สะกดคล้ายกันมากเลย แต่ว่าออกเสียงไม่เหมือนกันนะฮะ เริ่มจากคำว่า quite กันดีกว่า quite จะมีได้ สอง ความหมาย หนึ่ง จะแปลว่าค่อนข้าง สอง คือจะแปลว่ามาก ๆ ก็ได้ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับบริบท อย่างเช่น สมมติผมพูดว่า Thailand is quite hot คงจะไม่แปลว่าประเทศไทยค่อนข้างร้อน ก็จะแปลว่าประเทศไทยเนี่ยร้อนโคตรๆเลยนะฮะ ส่วนคำว่า quiet แน่นอนเราจะรู้จากชื่อหนังใช่ไหมฮะ มันแปลว่าอะไรกันดีกว่า ก็ประมาณอย่างเช่น มีคนถามว่าประเทศอะไรอยู่แล้วรวยคำตอบก็คือประเทศไทยนั่นเอง เพราะอะไรครับ เพราะประเทศไทยมีตังไงนะฮะ <laughs> ตลกลายนะครับเนี่ยแหละฮะ มันก็คือแปลว่าเงียบนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าใช้สองคำนี้สลับกันนะครับผม
ขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ คลิปนี้จะมีเท่านี้แล้วไว้พบกัน episode หน้านะครับ